ครับมีคำถามครับจากคุณภักดี ครูบาครับขอความเมตตาช่วยบอกการปฏิบัติธรรมแล้วที่ว่าเห็นแก่ตัวอีกรอบครับผมหาคลิปที่ครูบาเคยเทศไม่เจอ
อะไรนะ
การปฏิบัติธรรม เหมือนเห็นแก่ตัวนะครับ
อีกคนมันก็เห็นแก่ตัวทั้งนั้น นัก ศาสนาพุทธเนี่ย เป็นศาสนาที่เห็นแก่ตัว หากฟัง คำนี้ นะก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมครูบาพูดอย่างนี้ เพราะว่าคำว่าเห็นแก่ตัวที่เราเข้าใจ นะมันหมายถึง เห็นแก่ได้ นะ คำว่าเห็นแก่ตัวในศาสนาพุทธเนี่ย หมายถึง เห็นตัวเอง เห็นตัวเองรู้จักตัวเอง ไม่ได้เห็นแก่ได้ แต่เห็นตัวเองเพื่อทำลายตัวเอง หากถ้าเป็นโลกอย่างบอกว่าเอ้ย พวกมาบวชเนี่ยเห็นแก่ตัว อย่างยกตัวอย่างเช่นนะ อย่างยกตัวอย่างครูบาเงี้ย นะอันนี้สมมุติ ตัวครูบาเองมาบวช หากครูบา มีครอบครัวมีแฟนอยู่ หากแฟนไม่เข้าใจแฟนก็จะบอกว่า ทิ้งเขา เห็นแก่ตัว คำว่าทิ้งเขาต้องดูว่าเราทิ้งอะไรให้เขา หนึ่งถ้าทิ้งหนี้สินให้เขานั่นเห็นแก่ตัวจริง ทิ้งภาระให้เขาทิ้งลูกให้เขา เป็นภาระของเขา นั่นคือเห็นแก่ตัวจริง นะ ที่โลกเขาจะประณามได้ แต่ ถ้าจะมองอีกมุมนึงว่า เขาว่าเราเห็นแก่ตัว เขาไม่อยากให้เรามาเขาก็เห็นแก่ตัวไหมล่ะ จริงไหม คนที่ไม่อยากให้เรามาบวชแสดงว่าเขาก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน เพราะอะไร ก็เพราะ ถ้าเรามันยังมีประโยชน์ ยังดีอยู่ นะ ของดีใครก็ไม่อยากทิ้งหรอก นะก็ลองไปมีกิ๊กดูสิแล้วเขาไม่ไล่หนีนะ <laughs> จริงไหม นะ ลองไปมีกิ๊กไปมีขี้เหล้าเมายาเดี๋ยวเขาไม่ตอนไหนจะไปบวช ถ้าเป็นลูกไม่ดีก็มาฝากไอ้วัดไง นะถ้าเป็นลูกดีไม่ต้องไปบวชหรอกลูก ไม่ต้องไปบวชหรอกลูก อยู่เป็นอย่างนี้อยู่เป็นคนดีอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว นะ ไอ้พวกขี้เหล้าเมายาน่ะเอาเข้าวัด นะติดยามาบำบัดแล้วก็มาบวชอย่างเงี้ย ไม่เคยมีหรอกใครจะจบปริญญาโทปริญญาเอกลูกดิฉันจบปริญญาเอกนะเอามาบวชกับหลวงพ่อเห็นไหม <laughs> แต่ถ้าเป็นลูกติดยาเนี่ยโอ้ยอยากให้หลวงพ่ออบรมสั่งสอนขนาดแม่มันยังสอนไม่ได้เลย พระจะเอาอะไรไปสอนมัน <laughs> จริงไหม นะ ทุกคนต่างเห็นแก่ตัวทั้งนั้น แต่จะเห็นแก่ตัวแบบไหน นะ คนเรามันก็ต้อง เหมือน เราออกจากจุดจุดหนึ่งเพื่อ ไปยืนอีกจุดจุดหนึ่งคนที่ยังมองไม่เห็นมุมของเราเขาก็จะมองเราเป็นคนแปลกไป นะในกลุ่มของเขาเนี่ย ที่เราเคยอยู่กลุ่มกับเขาแล้วเราดีดตัวมาอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มนี้ก็จะมองว่าไอเนี่ยแปลก นะ นี่แหละคือการพัฒนาขึ้น เห็นแก่ตัวทั้งนั้น แต่จะเห็นแบบเอาหรือเห็นเอาแบบเอาออกจะเห็นแบบเอาเข้าหรือเห็นแบบทำลายตัวตน นะ
สิ่งบางอย่างที่เราเห็น